สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม TPP นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ใน Ragnarok Landverse มันจะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่กลางพอนเทล่านะครับ จะแจกของให้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แจกให้ฟรีนะครับ ทุก 10 เลเวลนะครับ จะสามารถกดรับ ของที่ NPC ตัวนี้ได้นะครับ ช่วงเวลแรกๆก็จะเป็นพวก potion ครับ แล้วก็พอซักเวล 60 ถึง 70 นะครับ ช่วงเวล 60 จะได้ Wing Unlimited ฟรี 10 กล่องนะครับ แล้วก็ พอเวล 70 จะได้ที่ขุดแร่มานะครับ แล้วก็เหรียญ Adamantine 50 EA นะครับ ทั้ง Wing Unlimited 2 ชั่วโมง 10 กล่อง เหรียญ Adamantine 50 EA นี่ถือว่าคุ้มมากนะครับ ในการเอาไว้ ตีบวกนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ถือว่าคุ้มสุดๆครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ